จงก่อเกิดลาภผลเพิ่มพูนทวี ให้มีกระแสทรัพย์เข้ามาไม่ขาดสาย ขอพรนี้จงสำเร็จเป็นจริงในฉับพลันทันใจทุกประการด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
มาแก้บนครับ มาถวายครับ
มาถวายขอพรค่ะ
ถวายเดี๋ยวเอาน้ำมนต์ตั้งดีกว่าเดี๋ยวตั้งตรงนี้
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
เฟิร์นจะไลฟ์สดให้ลูกค้าดูเป็นหลักฐานนะคะ ว่าลูกค้าทั้ง3ท่านนะคะ ที่ฝากเฟิร์นมาถวายนะคะ ก็ เฟิร์นนำมาถึงแล้วนะคะ วันนี้ก็อาจจะสายนิดนึงนะคะ เนื่องจากเฟิร์นมีส่งงาน จากชลบุรีนะคะ แล้วก็ตีมาตรงนี้ด้วยนะคะก็ ตอนนี้บรรยากาศรอบๆนะคะ เริ่มจะครึ้มฝนแล้ว บายศรีพญานาคนะคะ ที่มาจากบายศรีระพีพรรณนะคะ เอามาวาง เมื่อไหร่นะคะ จะครึ้มๆเหมือนท่านก็รับรู้นะคะ ว่า รับรู้การมาของเรา ธูปมาแล้วนะคะ เดี๋ยวฝาก น้าสำลีถือกล้องให้หน่อยนะคะ ขอ พี่เซ้งขอ โทรศัพท์หน่อย เดี๋ยววันนี้คือ เฟิร์นจะสวดเป็นขันธปริตนะคะ เพราะว่า อาจจะมีลูกค้าที่ ศรัทธาพญานาคตระกูลอื่นๆด้วยนะคะ ใจเย็นๆตอนนี้ฟ้าเริ่มครึ้มแล้วนะคะ เริ่มครึ้มแล้วก็เริ่มมีเสียงครืนๆนะคะ ท่านน่าจะรับรู้การมาของเราในวันนี้เล่าก่อนวันนี้ที่เฟิร์นเลือก15 วันเสาร์ที่ 15 พฤษภานะคะ วันนี้เนี่ยตามฤกษ์ของ สายวัดท่าซุงนะคะ ตรงกับมหาเศรษฐีฤกษ์นะคะ ถ้าใครได้ ดูไลฟ์สดกับเฟิร์นตอนนี้นะคะ เดี๋ยวขอพรไปพร้อมกันได้เลย เดี๋ยววันนี้เฟิร์นจะ ใช้บท เดี๋ยวสักครู่นะคะ ใช้บทขันธปริตนะคะ เป็นการบูชาพญานาค ทั้ง4ตระกูลเลยนะคะ ก็เดี๋ยวก่อนจะว่าคาถานะคะ ก็เดี๋ยวเรานะโมสามจบไปพร้อมกันนะคะ ตั้งจิตไปพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 วิรูปักเขหิเมเมตังเมตังเอราปเถหิเมชัพพยาปุตเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจะอปาทะเกหิเมเมตังเมตังทิปาทะเกหิเมจตุปเทหิเมเมตังเมตังพหุปเทหิเมมามังอปาทะโกหิงสิมามังหิงสิทิปาทะโกมามังจตุปโกหิงสิมามังหิงสิพหุปโกสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจักเกวราสัพเพภัทรานิปัสสันตุมากินจิปาปมาคมาอัปปมาโนพุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิริงสปานิอหิวิชกาสตปทีอุณนานาภีสรภูมูสิกากตเมรขากตเมปริตาปฏิกมันตุภูตานิโสหังนะโมภควโตนะโมสัตตนังสัมมาสัมพุทธานังข้าพเจ้าขออาราธนาพระบารมีพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรม พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ ตลอดจนเทพพรหมทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาล จงโปรดรับเครื่องสักการะของข้าพเจ้าทั้งหลาย และโปรดอำนวยอวยพรให้กิจการงานต่างๆ ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำอยู่จงก่อเกิดลาภผลเพิ่มพูนทวี ให้มีกระแสทรัพย์เข้ามาไม่ขาดสาย ขอพรนี้จงสำเร็จเป็นจริงในฉับพลันทันใจทุกประการด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเชมิทุติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเชมิตติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเชมิเมตัญจะมหาราโภโกสิโยนาคะขันธปริตตัง พ่อปู่แม่ย่ารับทำ พรเราเรียบร้อยนะคะ เฟิร์นเสี่ยงทายไว้วันนี้ว่า ถ้ามีธูปอันนึงไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ติดอะ ขอให้แสดงให้ลูกเห็นว่าท่านได้รับคำพรของลูกทั้งหลายแล้วนะคะจริงๆมันไม่ติดตั้งแต่ตอน สวด ฝั่งทางโน้นแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวจุดนี้นะคะเฟิร์นจบ ช่องไลฟ์ตรงนี้ก่อนนะคะก็วันนี้นะคะก็ ถ่ายไลฟ์ให้ลูกค้าเป็นหลักฐานนะคะว่าจะได้มีเรื่องของวันเวลาที่มาแน่นอนนะคะ ขอบคุณลูกค้า ทั้ง3ท่านนะคะลูกค้าที่น่ารักของเฟิร์นนะคะเดี๋ยว ครั้งหน้านะคะก็จะมีไปพระราหูนะคะเนื่องจากว่า วันที่26จะมีพระราหูอมจันทร์นะคะเฟิร์นจะมีจัดชุดสักการะพระราหูนะคะเดี๋ยวยังไงก็ติดตามเฟิร์นผ่านทางหน้าเพจนะคะหรือว่า ถ้าเฟิร์นงานเยอะอะไรเงี้ยเฟิร์นอาจจะยังลงไม่ทันใจแล้วก็ลูกค้าอยากรู้รายละเอียดก็คือ inbox สอบถามเฟิร์นได้นะคะ ก็ในวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตาม ดูท้องฟ้าข้างบนนะคะคือฝนกำลังจะตก แบบ คิดว่าไม่น่าเกินชั่วโมงหลังจากนี้นะคะก็น่าจะตกลงมา เป็นการให้พรพวกเราทุกคนนะคะแล้วก็รวมถึงคนที่ดูไลฟ์ด้วยนะคะก็ขอพรไปพร้อมกันนะคะไม่ ได้สั่งบายศรีก็ขอได้นะคะท่านก็ อนุเคราะห์ส่งเคราะห์ทุกท่านอยู่แล้วนะคะวันนี้เดี๋ยวเฟิร์นปิดช่องไลฟ์ก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็ครูเฟิร์นจัดเซตไหว้พญานาคนะคะแล้วก็ มีลูกค้าทั้ง3ท่านนะคะก็ให้ความสนใจในกิจกรรมที่เฟิร์น ที่มีลูกค้านะคะเขาให้เฟิร์นมา ถวายบายศรีพญานาคนะคะที่วัดป่าคลอง11แล้วก็ เฟิร์นก็มีลงเพจไปนะคะว่าใครมีใครสนใจนะคะถวายแล้วก็ร่วมสั่งบายศรีแล้วก็เฟิร์นก็จะมาถวายให้แบบนี้นะคะวันนี้ก็มี3ท่านนะคะ เป็นพญานาค1เศียรนะคะแล้วก็เป็น พร้อมพานหมากพลูนะคะจริงๆแล้วเนี่ยพญานาคคือท่านมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากนะคะ เฟิร์นมาทำให้ในวันนี้นะคะก็ได้อาราธนาพระพุทธเจ้านะคะเดี๋ยวอาจจะ ได้ดูรายละเอียดกันในคลิปนะคะเฟิร์นมีอาราธนาพระพุทธเจ้าไว้ก่อนนะคะพึ่งบารมีท่านนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ที่กล่าวไปเมื่อกี้นะคะก็คือว่าพญานาคเนี่ยท่านมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนานะคะ เรือนกลางน้ำนะคะอย่างที่ใครเคยมานะคะวัดป่าคลอง11ตรงกลางของ ของสระพญานาคนะคะ ก็จะมีพระพุทธเจ้านะคะ เป็นปางนาคปกนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ย เป็นวันเสาร์ที่ตรงกับวันที่ 15 พฤษภานะคะ ตามหลัก เขาเรียกว่าฤกษ์พรหมสิทธิ์นะคะ หรือว่าฤกษ์หลวงปู่ปาน หรือว่าฤกษ์ คือจะเป็นฤกษ์ที่ ในสายวัดท่าซุงนะคะ ใช้การฤกษ์ตรงนี้เนี่ย วันนี้มันตรงกับดีถีสิทธิโชค ดีถีสิทธิโชคบวกเข้าไปกับกำลังมหาเศรษฐีฤกษ์นะคะเฟิร์นก็เลยพาลูกค้าเนี่ยมาขอพรเกี่ยวกับเงิน ในฤกษ์มหาเศรษฐีฤกษ์นะคะ ค่ะสำหรับการถวายบายศรีนะคะเฟิร์นแนะนำนะคะว่าให้ถวายบายศรีนะคะ ให้เป็นพุทธบูชานะคะคือยกถวายพระพุทธเจ้าให้ทั้งหมดเลยนะคะ ให้เป็นพุทธบูชา จากนั้นนะคะอานิสงส์ของการที่เราถวายบายศรีให้กับพระพุทธเจ้านะคะ ให้ทุกท่านนะคะ แผ่กุศลลงมานะคะ ให้สู่พญานาคทั้ง4ตระกูลนะคะ เมื่อพญานาคท่านได้รับบุญกุศลตรงนี้นะคะ ท่านก็จะแปลงเขาเรียกว่าอะไรนะแปลง เงินทิพย์ให้กลายเป็นเงินที่แบบว่าเราใช้กันในโลกมนุษย์นะคะนี่ก็คือเป็นทริคเล็กๆนะคะ ที่เฟิร์น แชร์ลูกค้าเสมอมานะคะ แล้วก็ลูกค้าเอาไปใช้แล้วก็จะได้ผลนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงลองนำไปใช้ดูนะคะ หรือว่าทุกคนมีความติดขัดยังไงแผลยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถ inbox ในเพจก็ได้นะคะ ใน LINE ก็ได้ก็คือ inbox มาถามก็ได้นะคะ ว่าแผ่ยังไงเขาเรียกว่าอะไรนะอุทิศให้ยังไงนะคะเฟิร์นก็จะมีคำอุทิศมีคำแผ่เมตตาให้กับพญานาคนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ที่เฟิร์นให้ทำลักษณะเนี้ยเป็นเพราะว่า พญานาคทุกตระกูลนะคะ ท่านก็มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนานะคะแล้วก็มีความศรัทธาในพระพุทธเจ้านะคะ อย่างสูงสุดเลยนะคะ ถ้าเกิดสมมติเรา ทำอะไรที่ถวายพระพุทธเจ้านะคะ ท่านก็จะลงมาคุ้มครองนะคะ ผู้ที่ถวายนะคะ ก็จะได้รับคำพรนั้นแบบสมความปรารถนานะคะ วันนี้นะคะ จริงๆเฟิร์นจะพาเข้าไปดูในศาลาข้างในนะคะ อาจจะ คิดว่าในสถานการณ์นี้เขาน่าจะปิด อุโบสถกลางน้ำนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเฟิร์นจะพาเข้าไปนะ